ครับผมสวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวตัวปาตาเน่นะครับปาตาเน่ ยัดหลอดปิงปอง RGB Full นะเซตนี้เป็นเซตสิบสองดวง เซตสิบสองดวงนะครับอันนี้ก็โหมดปกตินะครับ โหมดที่น่าเล่นหลักๆ อันนี้ control ด้วยมือถือนะครับ หรี่เลี้ยวในตัวนะครับสำหรับที่อยากเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับอ่า control ด้วยมือถือหลักๆ ก็เลือกสีครับ ตามใจชอบเลย เลือกสีได้ตามใจชอบเลยอ่าวันนี้อยากได้สีเขียววันนี้อยากได้สีเหลืองก็ว่าไป อีกโหมดน่าเล่นก็โหมดแฟลชนะครับโหมดแฟลชโหมดแฟลชก็เลือกสีได้เหมือนกัน เผื่ออยากเล่นอยากโชว์ปรับแสงสว่าง นะครับปรับแสงสว่าง เบา ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นโหมดวิ่ง โหมดวิ่ง ครับออโต้ไปเลยก็ได้นะครับ ปรับช้าเร็ว ปรับแสงสว่างได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเค นี่ control มือถือนะครับ ไปเปิดไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายโอเคไฟเลี้ยวก็ปรับโหมดได้อีกนะครับไฟเลี้ยว อ่าอันนี้ไฟเลี้ยวสีอันนี้อีกโหมดหนึ่ง นี่โหมดหนึ่ง อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเค ไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉิน อันนี้เปิดไฟฉุกเฉินนะฮะ ปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟฉุกเฉิน โอเคปิดไฟฉุกเฉิน อ่า มันจะเป็นโหมดวิ่งอยู่แบบนี้นะครับถ้าเกิดเราเวลาเราขับใช้งานจริงเนี่ยเราอาจจะเปิด ให้มันเป็นโหมดแช่ก็ได้นะครับ static ตรงนี้นะครับ อ่า จะได้ไม่กวนชาวบ้านนะครับไฟลูกเล่นแบบนั้นเอาไว้เปิดโชว์นะครับ อันนี้เวลาเราขับปกตินะครับเราอยากได้สีอะไรเราก็เลือกเอานะครับสีที่มันถูกกฎหมายก็ได้นะครับ อ่าก็หรี่ไฟลงหน่อยก็ได้นะครับถ้ามันสว่างอันนี้คือกรณีที่เราขับปกตินะครับ ขับปกติวันนี้อยากได้สีเขียวพรุ่งนี้อยากได้สีฟ้า วันต่อไปอยากได้สีแดงนะครับอ่าอันนี้คือกรณีขับปกติ ประมาณนี้อ่า เปิดไฟเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย โอเค เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉินนี่เราตั้งได้นะว่าจะเอาโหมดไหน อ่า อ่า ตรงนี้ก็ได้ไฟฉุกเฉิน ปิดไฟฉุกเฉิน ปาบ อ่า เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟฉุกเฉิน อ่า โอเค ปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ปาตาเน่วิ่งเปลี่ยนสี control ด้วยมือถือ ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ โอเค ขอบคุณครับ